สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับผมนะครับช่างหน่วยจาก พีแอนด์พี โฮม ดีไซน์ นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับบ้านพักอาศัยชั้นเดียวนะครับขนาดพื้นที่ ใช้สอยก็ 120 ตารางเมตรนะครับเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับฟังก์ชันการใช้งานก็ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1 ห้องโถง 1 ห้องรับแขกและก็ 1 ระเบียงด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวเจ้าของโครงการก็คุณแม่บัวพันธ์สีเขียวนะครับสถานที่ก่อสร้างก็ บ้านนาผางนะครับตำบลนาผางอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปชมภายในบ้านหลังนี้นะครับว่าจะมีความสวยงามมากน้อยเพียงใดครับผม ขออนุญาตรีวิวจากด้านหน้าก่อนนะครับ เสาโชว์นะครับจะมี 3 ต้นนะครับปูด้วยกระเบื้องลาย เป็นกระเบื้องลายหินกาบนะครับทั้ง 3 ต้นนะครับแล้วก็มีบัวบนล่างนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับจะเป็นไม้ละแนง เป็นสีส้มนะครับผมทาเป็นสีส้มเพิ่มลวดลายให้กับตัวบ้านนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น ราวระเบียงนะครับราวระเบียงสีน้ำตาลนะครับผมแล้วก็ส่วนข้างบนนะครับเป็นระเบียงนะครับเป็นราวระแนงแต่ใช้เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ ไฟโคมโชว์เนี่ย ใช้เป็น ไฟกิ่งนะครับทั้ง 3 จุดนะครับตามหัวเสาเลยครับผม กันทั้ง2ด้านนะครับก็ จะมีบัว ตรงกรอบหน้าต่างนะครับตีบัวตรงกรอบหน้าต่างแล้วก็ตรงใต้ขอบหน้าต่างเราก็จะปูเป็นลาย กระเบื้องลายหินกาบนะครับผม ในส่วนนี้นะครับ จะเป็นตกแต่งด้วยไม้ฝานะครับเข้ามุมทั้ง4มุมของตัวบ้านนะครับแล้วก็ ทาเป็นสีเทาเข้มนะครับแล้วก็ตัดด้วยบัวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเข้าไปดูข้างในนะครับว่าจะมีความสวยงามมากน้อยเพียงใดครับ จากจุดที่ผมยืนนี้นะครับก็ระดับสูงจากตัวฟุตบาทนะครับฟุตบาท รอบบ้านนะครับประมาณ50 เซนนะครับเราจะขึ้นบันไดมา3ขั้นนะครับในส่วนของระเบียงด้านหน้านะครับกระเบื้องก็จะใช้เป็นลายสีควันบุหรี่นะครับผม ก็ขึ้นบันไดมา3ขั้นนะครับ จมูกบันไดครับใช้เป็นจมูกแบบสแตนเลสนะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงราวระเบียงนะครับ ขึ้นมาตรงระเบียงนะครับก็ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นม้านั่งนะครับม้านั่งใช้รับแขกด้านนอกได้ครับส่วนด้านขวานะครับก็ อันนี้เป็น ที่ อาจจะกินหมูกระทะหรือว่าสังสรรค์ นอกบ้านได้นะครับก็จะมีระเบียงทั้งสองฝั่งประตูข้างในก็ใช้เป็นประตูบานเลื่อนคู่กลางนะครับเป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับแล้วก็กระจกสีเขียวใสตัดแสงนะครับพอห้องโถงนะครับก็โอ้โหครับห้องโถงบ้านหลังนี้ครับพื้นที่ประมาณเกือบ30 ตารางเมตรนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม ผมจะรีวิวจากพื้นก่อนนะครับพื้นใช้เป็นกระเบื้องลาย สีควันบุหรี่นะครับแล้วก็สีภายในนะครับก็เป็นสีควันบุหรี่นะครับแล้วก็ตัดกับบัว บัวพื้นนะครับใช้เป็นสีน้ำตาลนะครับผม แล้วก็จะมีหน้าต่างให้ 3 จุดนะครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ3จุดเลยครับผมตามรูปเลยครับผมส่วนฝ้าเพดานนะครับโอ้โหครับเป็นไงกันบ้างครับฝ้าเพดานครับฝ้าแบบซ่อนไฟนะครับก็จะมีโคมซาลาเปาให้6จุดแล้วก็มีไฟ ริบบิ้นนะครับไฟซ่อนฝ้าอยู่ในฝ้านะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นไฟ คริสตัลนะครับโคมกลางนะครับใช้เป็นคริสตัลลายดอกไม้ครับโอ้โหสวยงามมากเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูห้องนอนห้องที่1นะครับ ห้องนอนห้องที่1จะเป็นไงกันบ้างครับผม ห้องนอนห้องที่1อยู่ตรงนี้เลยครับผม บานประตูนะครับใช้เป็นบานลามิเนตสีน้ำตาลนะครับตัดกับลายขาวนะครับทำให้ประตูมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับลูกบิดนะครับใช้เป็นบานมือจับแบบก้านโยกนะครับผมโอเคครับเปิดเข้ามาเลยครับ นี่ครับห้องนอนห้องที่1ครับเป็นไงกันบ้างครับ สำหรับห้องนอนห้องที่1พื้นที่ใช้สอยก็ประมาณ15ตารางเมตรนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัว กระเบื้องนะครับใช้เป็นลายสีขาวนะครับแล้วก็สีก็ใช้เป็นสีขาวควันบุหรี่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตรง ฝ้าเพดานนะครับเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับมีดาวไลท์ให้4จุดแล้วก็มีโคมซาลาเปาตรงกลางครับผม แล้วก็ตัวหน้าต่างนะครับก็2ฝั่งนะครับทำให้2ฝั่งเปิดรับลมกันได้ทีเดียวครับเย็นสบายมากครับสำหรับห้องนี้แล้วก็ตรงปลั๊กไฟนะครับทางทีมงาน พีแอนด์พี โฮม ดีไซน์ ก็ได้ทำไว้ให้3จุดเลยนะครับสำหรับหลังนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็มี ที่เสียบทีวีไว้ให้ทุกห้องนะครับสำหรับห้องนอนแล้วก็ ตัวแอร์นะครับเบเกอร์แอร์เราก็ได้ทำไว้ให้สำหรับเจ้าของบ้านทุกห้องนะครับเผื่ออยากติดแอร์ ใน คาวหวังนะครับโอเคครับ ต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูห้องนอนห้องที่2นะครับผมห้องนอนห้องที่2ก็ตรงนี้เลยครับเหมือนกันกับห้องนอนห้องหนึ่งทุกอย่างนะครับผมสำหรับบานประตูแล้วก็ลูกบิดนะครับเปิดเข้ามาเลยครับ ห้องนอนห้องที่2ก็ประมาณนี้เลยครับ